ST09 ไซส์ยามาโตะนั่นเองครับก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ deck เริ่มต้นของธีมสีเหลืองนะครับโดยรอบนี้นะครับมากับเรื่องราวของยามาโตะนะครับจากภาคของวาโนคุนินั่นเองนะครับบอกตามตรงนะครับเมื่อต้นปีนะครับผมเพิ่งรีวิว ST สีเหลืองของ Big Mom ไปนะครับรอบนี้ก็มีของเสริมของสีเหลืองมาอีกนะครับเรียกได้ว่าแบบโอ้โหมากันต่อเนื่องเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าธีมสีเหลืองครับก็ยังมีลูกเล่นเกี่ยวกับการสลับ life ของเรากับอีกฝั่งเหมือนเดิมนั่นเองครับแต่ว่ารอบนี้มีลูกเล่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันการโจมตีด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวไม่น้อยครับที่เอามาผสมผสานกับสีเหลืองนั่นแหละครับแม้แต่บอกตามตรงเลยว่าการที่มาเป็นธีมของยามาโตะนะครับก็เรียกได้ว่าแบบอะไรที่เฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครยามาโตะเองก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ยอดนิยมไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบเฟี้ยวมากๆเลยครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นะครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง109 แยก1นั่นเองครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะซื้อ One Piece Card Game นะครับผมเองก็ได้ทิ้งที่อยู่เบอร์โทรลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านกันด้วยนะครับแน่นอนครับว่าพูดมาสักขนาดนี้ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามา unboxing ST09 ไซส์ยามาโตะกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับมาสู่ช่วง unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับว่านี่ก็คือ ST ของยามาโตะนั่นเองนะครับโดยรอบนี้ครับผมเดาว่าน่าจะเป็น leader นะครับตัวหน้ากล่องนะครับเพราะว่าด้วยความที่ชื่อนะครับเป็นขอบดำนะครับก็น่าจะเป็น leader ยามาโตะนะครับที่เป็นตัวปกในรอบนี้นะครับนั่นลงว่าธีมสีเหลืองครับกล่องออกแบบดีไซน์ก็สวยเหมือนกันนั่นเองนะครับรอบนี้ก็มีความเป็นดอกซากุระนิดนึงครับถ้าเกิดเทียบกับ ST08 นะครับที่เป็นในรูปแบบของล็อกโพสกับแผนที่นะครับโดยส่วนตัวผมชอบกล่องดีไซน์ของ ST09 มากกว่าที่ดีไซน์ค่อนข้างสวยกว่ามากเลยนั่นเองนะครับแน่นอนแล้วว่ารายละเอียดเหมือนเดิมทุกประการเลยครับก็สำหรับเด็กอายุ9ขวบขึ้นไปนะครับและก็รวมถึงกับรายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับรอบนี้ครับติดสติ๊กเกอร์ด้านบนเลยนะครับก็คืออย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนด์คิดด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนวันพีซการ์ดเกมในไทยต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานแข่งอีเวนต์นะครับและรวมถึงกับยอดขายต่างๆนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนวันพีซการ์ดเกมในไทยให้มีกิจกรรมดีๆต่อไปนั่นเองครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนด์คิดด้วยนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับก็คือทั้งหมดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับว่าข้างในให้อะไรกันมาบ้างนั่นเองนะครับปึ๊บแกะออกมาแล้วนะครับฟึบฟึบฟึบชิบ แสดงว่าข้างในเนี่ยก็เหมือนกับของลูฟี่นั่นเองนะครับก็ไม่แปลกครับกล่องไซส์แค่นี้เองนั่นเองนะครับดูดิเล็กเท่าฝ่ามือผมเลยครับไม่สิเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับเนี่ย ก็ไม่แปลกอะไรเท่าไหร่นะครับ โอ้แน่นอนครับว่าชุดนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับให้ด้ง10 ใบมานั่นเองนะครับก็ปึ๊บมานะครับแล้วก็ leader ยามาโตะนะครับบอกได้เลยว่าแบบโอ้โห สีค่อนข้างสวยมากเลยครับฟอยล์ค่อนข้างที่จะเงาวิบวับมากๆเลยนั่นเองนะครับ จัดว่าหอมสุดๆเลยนั่นเองนะครับเรียกว่าเฟียงเงาะมากๆครับซึ่งต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ด SR นะครับซึ่งใบแรกครับก็คือโคสกิโอเด้นนั่นเองนะครับที่ให้มา2ใบนะครับแล้วก็ S นะครับที่ให้มา2ใบนั่นเองนะครับแน่นอนว่าที่เหลือครับก็จะเป็น common นะครับแล้วก็สีค่อนข้างสดสวยมากๆเลยนั่นเองครับก็เนี่ยอูตินะครับโคตรน่ารักนะครับแล้วก็ไคโดนะครับแล้วก็รวมถึงการ์ดต่างๆมากมายนะครับที่เป็นการ์ดของสังกัดแคว้นวาโนคุนินั่นเองนะครับรวมถึงกับลูฟี่ใบนี้ด้วยนั่นเองครับที่เป็นวานิลานะครับ อู้จัดว่าเฟี้ยวเงาะเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็อีเวนต์สวยๆนะครับและก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือคู่มือนะครับที่มาในรูปแบบของ flash card นะครับที่ให้มาถึง 3 แผ่นด้วยกันนั่นเองครับเหมือนกับ ST ในคลิปที่แล้วนั่นแหละครับนั่นแหละครับก็คือรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับ ST09 ทั้งหมดนะครับบอกได้เลยว่า Art Leader นะครับโคตรสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถการ์ดแต่ละใบกันเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับมาสู่ช่วงความสามารถการ์ดกันอีกแล้วนั่นเองนะครับก็เรามาเริ่มที่ใบแรกกันเลยแล้วกันนะครับก็คือยามาโตะของเรานั่นเองครับหรือ leader ของเรานั่นแหละครับด้งหนึ่งนะครับใน turn อีกฝ่ายนะครับหากเรามี life 2ใบหรือน้อยกว่านะครับ leader นี้ power บวก 1,000 นะครับก็จะเป็นยืน 6,000 นั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เอามาใช้ป้องกันได้ดีนั่นเองครับเพราะว่ายืนพลังสูงขึ้น 1,000 ถ้าเกิดเรามี life 2ใบหรือน้อยกว่านั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตข้ามมาที่ใบฟอยล์ของเราหรือ SR ของเราก่อนแล้วกันนะครับอย่างเจ้าโคสกิโอเด้งนะครับที่ให้มาถึง 2 ใบนั่นเองนะครับเทคของมันนะครับก็คือติดด้ง1ใบนะครับ character นี้ได้รับ double attack นั่นเองครับก็คือเมื่อมันตีนะครับก็สามารถตีได้ถึง2 life เลยนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆครับกับความสามารถที่2นะครับก็คือเมื่อมันถูก KO นะครับเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือของเรา2ใบนะครับแล้วก็นำการ์ดใบบนสุดของ deck เราไม่เกิน1ใบนะครับนำไปวางไว้ที่ใบบนสุดของ life เรานั่นเองนะครับก็คือเป็นการที่ช่วยเพิ่ม life ให้กับเรานั่นแหละครับเมื่อมันโดนตีตายนะครับก็ทิ้งมือ2ใบเพื่อเป็นค่า cost นั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองครับกับโกสกิโอเด้งนะครับต่อมานะครับก็คือ SR ใบต่อมานั่นเองนะครับก็คือโปรโตกัส DS นะครับที่ให้มันถึง2ใบนะครับ turn ละครั้งนะครับหาก character นี้กำลังถูก KO นะครับเราสามารถนำ life ใบบนสุด หรือล่างสุดของฝ่ายเรานะครับลง trash นะครับแทนการถูก KO ได้นั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นการ์ดที่ช่วย burn life ของเรานั่นแหละครับแต่ถึงแม้จะพูดว่า burn life ของเรานะครับแต่ก็เป็นการ์ดที่ช่วยกันตายให้กับการ์ดใบนี้ได้เหมือนกันนั่นเองครับเพราะว่าค่า cost 6แถมพลังโจมตีตั้ง 7,000 นะครับถือว่าโคตรแรงสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็มาสู่การ์ดที่เหลือกันบ้างดีกว่านะครับก็เริ่มที่ใบนี้เลยครับอย่างอุสกิเทมปุระนั่นเองนะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบนะครับการ์ดใบนี้เป็นวานิลาไม่มีความสามารถนะครับค่า cost 4พลังโจมตี 5,000 เคาน์เตอร์ 1,000 นั่นเองครับก็คือเอามาการ์ดได้นะครับแต่การ์ดใบนี้ครับก็มีความสามารถ trigger นะครับก็คือ rest character ของอีกฝ่ายที่มีค่า cost 2หรือน้อยกว่าไม่เกิน 1 ใบนะครับหลังจากนั้นนะครับนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือเรานั่นเองนะครับก็เรียกว่าเปิดเจอในช่อง life นะครับก็ดีดมันขึ้นมือพร้อมกับ rest character ที่มีค่า cost 2หรือต่ำกว่าของอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คืออุติของเรานั่นเองครับซึ่งอุตินะครับเป็นวานิลาไม่มีความสามารถครับแต่ cost 4พลังโจมตี 6,000 แถมยังมีเคาน์เตอร์ 1,000 ก็คือเอามาการ์ดได้นั่นเองครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองครับสำหรับอุตินะครับนอกเหนือจากนี้ครับตัว art ก็น่ารักสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับเรียกว่าว้าวว้าวจริงๆครับใบต่อมานะครับก็คือใบนี้แหละครับก็คือไคโดนะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบนะครับด้งหนึ่งนะครับหากเรามี life 2ใบหรือน้อยกว่านะครับ character นี้จะไม่ถูก KO จากการ battle นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าแบบถ้ามันติดด้ง1ใบนะครับและเรามี life 2ใบหรือน้อยกว่า มันก็จะไม่โดนตีตายนั่นเองครับแต่ว่ายังตายจากเอฟเฟกต์การ์ดได้อยู่นั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือโคสกิโมโมโนสเกะนั่นเองนะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบนั่นเองครับการ์ดใบนี้เป็นวานิลาไม่มีความสามารถครับแต่ว่าค่า cost ในการเรียกก็ถูกแสนถูกครับแค่ 2,000นะครับพลังโจมตี 4,000 แล้วก็เคาน์เตอร์ 1,000 ก็คือเอามาการ์ดได้นั่นเองนะครับถือว่าเก่งสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับกับโมโมโนสเกะนั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือนี่เลยครับชิโนบุนะครับ blocker ของเรานะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบด้วยกันนั่นเองนะครับความสามารถแรกก็คือ blocker นะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีนะครับเราสามารถเลือก rest การ์ดใบนี้ครับเพื่อเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีได้นั่นเองนะครับก็คือเอาย้ายมาที่เป้าเป็นที่ตัวมันนั่นแหละครับและความสามารถที่2ครับก็คือเมื่อเราทำการบล็อกนะครับเราสามารถนำการ์ดใบบนสุดหรือล่างสุดของ life ฝ่ายเรา1ใบขึ้นมือนะครับใน battle นี้นะครับ character นี้ power บวกเพิ่มอีก 4,000 นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันจะเป็น blocker พลังโจมตี 6,000 นั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าชิโนบุนั่นเองครับใบต่อมานะครับก็คือใบนี้เลยนั่นเองครับก็คือชิโมสกิโอชิมารุนั่นเองนะครับติดด้ง1ใบนะครับเมื่อโจมตีนะครับเราสามารถนำการ์ดใบบนสุดหรือล่างสุดของ life ฝ่ายเรา1ใบขึ้นมือนะครับเราสามารถนำ character สีเหลือง cost 4หรือต่ำกว่านะครับที่มีคุณสมบัติแคว้นวาโนะนะครับจากมือของเราไม่เกิน1ใบนะครับเข้าสู่สนามนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการ์ดอีกใบที่ช่วยปูบอร์ดได้เฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือใบนี้นะครับฟูเกสึโอมุสึบินั่นเองนะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ครับเป็นวานิลาไม่มีความสามารถนะครับ cost 3พลังโจมตี 4,000 เคาน์เตอร์ 1,000นะครับแต่การ์ดใบนี้มีความสามารถ trigger ก็คือ KO character ที่มี cost 1หรือต่ำกว่าของอีกฝ่ายไม่เกิน 1 ใบนะครับหลังจากนั้นนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือเรานั่นเองครับก็จะเหมือนกับไอตัววานิลาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้ครับก็คือ KO character cost 1ของอีกฝ่ายแทนนั่นเองนะครับไม่ใช่การ rest นะครับใบต่อมานะครับก็คือมังกี้ดีลูฟี่นั่นเองนะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบนั่นเองนะครับมังกี้ดีลูฟี่ใบนี้ครับก็เป็นวานิลาไม่มีความสามารถนะครับแต่ค่า cost ในการเรียกก็ค่อนข้างถูกอยู่นะครับก็คือ cost 3พลังโจมตี 5,000 แล้วก็เคาน์เตอร์บวก 1,000 นั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองครับกับมังกี้ดีลูฟี่นะครับใบต่อมานะครับก็คือยามาโตะนั่นเองนะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบด้วยกันนั่นเองนะครับความสามารถของมันนะครับก็คือเมื่อโจมตีนะครับเราสามารถนำการ์ดใบบนสุดหรือล่างสุดของ life ฝ่ายเรา1ใบขึ้นมือนะครับจนกว่าจะเริ่ม turn ถัดไปของฝ่ายเรานะครับ character นี้จะมี power บวกเพิ่มอีก 2,000 นะครับก็จะยืน 5,000 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับกับยามาโตะนั่นเองครับเพราะว่า cost 3พลังโจมตี 3,000 แต่ว่าเคาน์เตอร์ของมันนะครับบวก 2,000 นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ช่วยการ์ดได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับยามาโตะนั่นเองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือยามาโตะใบสุดท้ายแล้วนั่นเองครับซึ่งเป็นร่างของหมาป่านั่นเองนะครับแน่นอนว่ายามาโตะตัวนี้ครับเป็นวานิลาไม่มีความสามารถอีกเช่นเคยนะครับก็ cost 5พลังโจมตี 7,000เคาน์เตอร์ 1,000 นั่นเองนะครับก็เป็นวานิลาที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยนั่นเองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็เป็นในส่วนของ event card นั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าอีเวนต์แรกของเราครับก็มาเริ่มที่เคาน์เตอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือ ปลายสอนกับบาน่านั่นเองนะครับเป็นเคาน์เตอร์ครับก็คือสามารถใช้ใน turn อีกฝ่ายได้นะครับหากเรามี life 2ใบหรือน้อยกว่านะครับเลือก leader หรือ character ของอีกฝ่ายไม่เกิน 1 ใบนะครับใน turn นี้การ์ดใบนั้นได้รับ power ลบ 3,000 นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ช่วยลบพลังของอีกฝ่ายได้เจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับกับความสามารถ trigger ของมันนะครับก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเรา 2 ใบนะครับนำการ์ดใบบนสุดจาก deck เราไม่เกิน 1 ใบนะครับนำการ์ดใบนั้นไปวางไว้ที่ตำแหน่งใบบนสุดของช่อง life ฝ่ายเรานั่นเองครับก็คือเป็นการ์ดที่ช่วยเพิ่ม life นะครับกรณีที่เราเปิดเจอใน trigger zone นะครับหรือก็คือช่อง life นั่นนะครับอีเวนต์ใบสุดท้ายนะครับก็คืออัศนี8ทิศนั่นเองนะครับซึ่งให้มาถึง 4 ใบนั่นเองนะครับความสามารถเคาน์เตอร์อีกเช่นกันนะครับก็คือสามารถใช้ใน turn อีกฝ่ายได้นะครับใน battle นี้เลือก leader หรือ character ของฝ่ายเราไม่เกิน 1 ใบครับการ์ดใบนั้นได้รับ power บวก 4,000 นะครับหลังจากนั้นนะครับหากเรามี life 2ใบหรือน้อยกว่านะครับนำ character ที่มี cost 3หรือน้อยกว่าของฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน 1 ใบนะครับนำการ์ดใบนั้นนะครับไปวางที่ตำแหน่งใบบนสุด หรือล่างสุดของตำแหน่ง life ของฝ่ายตรงข้ามในสภาพหงายนั่นเองนะครับก็เรียกว่าการ์ดหนึ่งใบที่ช่วยตัดบอร์ดของอีกฝ่ายนะครับย้ายบอร์ดอีกฝ่ายไปอยู่ช่อง life นะครับและแถมยังเพิ่มพลังโจมตีให้ leader เราอีก 4,000 นะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนะครับกับความสามารถ trigger ของมันนะครับก็คือจั่วการ์ด1ใบนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือความสามารถการ์ดทั้งหมดนะครับของ ST09 ไซยามาโตะนั่นเองครับที่เรียกได้ว่าแบบมีลูกเล่นในการป้องกันนะครับแถมยังมีการ์ดที่เป็นเคาน์เตอร์เยอะมากๆเลยนั่นเองครับถือว่าเก่งสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยท้ายคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับกับ ST09 ไซยามาโตะนั่นเองครับ บอกตามตรงเลยว่าลูกเล่นในการเล่นกับ life ของฝ่ายเราก็อีกฝ่ายนะครับเอามาเสริมเข้ากับลูกเล่นในการป้องกันนะครับของ deck ยามาโตะเองครับที่มีลูกเล่นกับเมื่อ life 2ใบหรือน้อยกว่าก็จะเพิ่มพลังป้องกันนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งการตัดเกมของอีกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rest การ KO นะครับหรือแม้กระทั่งการเอา unit ของอีกฝ่ายนะครับไปแปะเป็นช่อง life นั่นเองนะครับก็เลยเรียกว่าเฟี้ยวเงาะไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นะครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 109 แยก 1 นั่นเองครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะซื้อ One Piece Card Game หรือ ST09 ชุดนี้นั่นเองนะครับผมเองก็ทิ้งที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย